สวัสดีค่ะ แน่นอนค่ะว่า วันนี้เราจะโฟกัสไปที่เรื่องราวสุดปังของสาวไทยหนึ่งเดียว ที่จะไปเฉิดฉายในงานระดับโลกกันนะคะ โอ้ยต้องบอกเลยว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์และสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศจริง ๆ ค่ะ เมื่อน้องโอปอลสุชาตาช่วงศรีผู้ครองมงกุฎ Miss World 2025 ได้รับเกียรติให้เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญ ที่ได้เข้าร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่ทั่วโลกรอคอยอย่าง อวตาร Fire and Ash หรือ อวตาร อัคนีและธุลีดิน ในรอบ World Premiere Red Carpet ที่เป็นงานเปิดตัวระดับโลกเลยนะคะ การเฉิดฉายในฐานะแสงสว่างหนึ่งเดียวจากไทยแลนด์ คำโปรยที่บอกว่า "I see you and today the world sees the one and only lights from Thailand shine because she is our Miss World" นั้นไม่ได้เกินจริงเลยค่ะ การที่สาวงามจากประเทศไทยที่คว้ามงกุฎระดับโลกมาได้ ถูกเลือกให้มาเดินบนพรมแดงของภาพยนตร์ที่ทำเงินสูงสุด และมีอิทธิพลต่อวงการบันเทิงระดับโลกอย่างอวตารนั้น เป็นการประกาศศักดาของตำแหน่ง Miss World 2025 และประเทศไทยอย่างแท้จริงค่ะ ภาพน้องโอปอลมาในลุคที่สะกดทุกสายตา สื่อมวลชนต่างชาติให้ความสนใจกับการปรากฏตัวของเธอเป็นอย่างมากเลยค่ะ เธอไม่ได้มาในฐานะแขกรับเชิญธรรมดาธรรมดา แต่มาในฐานะตัวแทนแห่งความสำเร็จของวงการนางงามไทย ที่ได้ก้าวไปสู่เวทีโลก ถือเป็นโมเมนต์ที่ทรงพลังมากๆค่ะ การปรากฏตัวของน้องโอปอลในงานนี้ เป็นการแสดงให้เห็นถึงพลังของซอฟต์พาวเวอร์และอิทธิพลข้ามวัฒนธรรมของตำแหน่งนางงามในยุคปัจจุบันค่ะ Miss World ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การประกวดความงาม แต่ยังเป็นประตูสู่โลก ที่เปิดโอกาสให้ตัวแทนประเทศได้เข้าร่วมงานระดับ A-list ของวงการฮอลลีวูด ซึ่งเป็นการยกระดับคุณค่าและชื่อเสียงของแบรนด์ Miss World และประเทศไทยไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ การเลือกชุดเครื่องประดับ และการวางตัวบนพรมแดงจึงสำคัญมาก ๆ ค่ะ เพราะทุกอิริยาบถคือการส่งสารว่าไทยแลนด์พร้อมแล้วสำหรับเวทีโลกค่ะ การเชื่อมโยงระหว่างความงาม และภาพยนตร์ระดับโลก การที่น้องโอปอลเข้าร่วมงานนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การไปเดินเล่นถ่ายรูปเท่านั้น แต่ยังเป็นการผนวกความยิ่งใหญ่ของสองวงการ คือวงการนางงาม และวงการภาพยนตร์บันเทิงระดับโลกเข้าไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน ลองจินตนาการถึงภาพสวยๆ ของน้องโอปอลที่แต่งองค์ทรงเครื่องอย่างงดงามตระการตาในธีมที่อาจจะได้รับแรงบันดาลใจจากโลกแพนโดราหรือสีน้ำเงินอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวนาวี หรืออาจจะเป็นธีมไฟและเถ้าถ่านตามชื่อภาค Fire and Ash ก็เป็นได้นะคะ ทุกรายละเอียดในการแต่งกายย่อมถูกคิดมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของงาน และสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นอย่างแน่นอนค่ะ การตลาดและการประชาสัมพันธ์ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ในปัจจุบัน มักจะใช้บุคคลที่มีอิทธิพล หรืออินฟลูเอนเซอร์และคนดังจากหลากหลายสาขา การเชิญ Miss World 2025 ซึ่งเป็นบุคคลที่กำลังได้รับความสนใจอย่างสูงสุด และมีฐานแฟนคลับทั่วโลกมาร่วมงานนี้ ก็เป็นการขยายฐานผู้ชมไปยังกลุ่มแฟนคลับนางงาม ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากๆค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการเน้นย้ำว่า โลกแพนโดราและเรื่องราวของอวตารนั้น เป็นปรากฏการณ์ที่ครอบคลุมทุกวงการจริง ๆ ค่ะคำว่า as the Na'vi say I see you ก็เป็นการให้เกียรติและรับรองการมีตัวตนที่โดดเด่นของน้องโอปอลในระดับสากลด้วยนะคะ เป็นคำกล่าวที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากเลยค่ะ ต้องรอชมการปรากฏตัวของน้องโอปอลสุชาตา ในงานอวตาร Fire and Ash World Premiere Red Carpet จึงเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์แห่งความภาคภูมิใจ ที่ตอกย้ำว่าสาวไทยคนนี้ คือแสงสว่างที่โลกต้องจับตา และเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชม ของการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงบนเวทีระดับโลกค่ะ
ผู้คนมากมายต่างแสดงความตื่นเต้นและประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเห็นน้องโอปอลสุชาตา ปรากฏตัวในลุคที่ได้รับแรงบันดาลใจจากชาวนาวี ในภาพยนตร์อวตาร โดยมีหลายคอมเมนต์ที่กล่าวถึงความรู้สึกว่า ไม่คิดว่าภารกิจของ Miss World จะไปได้ไกลถึงดาวแพนโดรา และต่างก็ชื่นชมว่าน้องโอปอลสวยเป็นแก้วเป็นแสง ให้ชาวนาวีได้เห็นกันเลยทีเดียวค่ะ ความรู้สึกตื่นเต้นนี้ทำให้หลายคนถึงกับบอกว่า นี่แหละ นี่แหละ และสะใจโว้ยชาวนาวีตัวจริง แสดงถึงความปลื้มปริ่มสุดๆ ค่ะ ทีมตัวฟ้าและมงฟ้ากลายเป็นคำที่ถูกพูดถึงซ้ำๆในคอมเมนต์อย่างต่อเนื่อง เพราะแม้จะแต่งหน้าทาตัวเป็นสีฟ้าแบบชาวนาวี แต่ความสวยของน้องโอปอนก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลยค่ะ มีการใช้คำที่สื่อถึงความสวยงามที่เหนือกว่าปกติเช่น สวยเป็นแก้วเป็นแสง สวยแบบขี้แตกไม่ไหวยอมแล้ว และสวยเหมือนไม่เคยทำบาป หลายคนอึ้งและถามด้วยความสงสัยว่า จริงหรือ AI คะเนี่ย หรืออีนี่คือแต่งจริงใช่ไหม หรือ AI บอกตรงๆ แยกไม่ออก ซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าลุคนี้ของน้องโอปอนนั้น ดูเหนือจริงและงดงามราวกับงานศิลปะเลยค่ะ สถานะของน้องโอปอนในลุคนี้ถูกยกย่องให้เป็นระดับสูงส่งมากมายค่ะ โดยคอมเมนต์เรียกเธอว่าเป็นมหาราณีสุดๆ หัวหน้าเผ่าที่แท้ทรู ราชินีแห่งแพนโดรา เจ้าหญิงเผ่าตัวจริง เทพีแห่งนาวี และอวตารที่สวยที่สุดในโลก โดยมีการเน้นย้ำว่าเป็นชาวนาวีที่สวยที่สุด และชาวนาวีแบบถูกลิขสิทธิ์เลยทีเดียวค่ะ มีคอมเมนต์หนึ่งกล่าวว่า Miss Pandora 2025 ซึ่งเป็นคำชมที่เหมาะเจาะกับตำแหน่งมากค่ะ นอกจากความสวยงามภายนอกแล้ว ความสามารถในการนำเสนอตัวเองก็ถูกชื่นชมเช่นกันค่ะ มีคอมเมนต์ที่บอกว่า สวยทั้งภายในภายนอก และสวยทุกลุค ส่วนเรื่องที่ความสวยทะลุทะลวงจนทำให้ทุกคนยกย่องถึงขั้นที่ว่า สวยเกินโลกแพนโดราและเป็นอวตารที่สวยที่สุดนั้น หลายคนมองว่านี่คือการแสดงให้เห็นถึงความเหมาะสมกับตำแหน่ง Miss World อย่างแท้จริงค่ะ มีคอมเมนต์หนึ่งระบุว่า ระดับ Miss World มันต้องอย่างนี้ ทาตัวฟ้ายังสวย และสมกับตำแหน่ง Miss World เลยค่ะ ด้านความคาดหวังในการแสดงก็มีสูงมากเช่นกัน มีคนบอกว่าเล่นเป็นนางเอกในเรื่องยังได้เลย และอีกคอมเมนต์ถึงกับบอกว่า ถ้าโอปอลได้แสดงนะนั่งไม่ติดเก้าอี้แน่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าลุคนี้ทำเอาหลายคนอยากเห็นน้องโอปอลไปร่วมงานภาพยนตร์ระดับโลกในฐานะนักแสดงจริง ๆ ค่ะ โดยสรุปแล้วคอมเมนต์ส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่การชื่นชมในความสวยมาก มีการใช้กอไก่ล้านตัว และเครื่องหมายตกใจจำนวนมาก เลิศมาก และปังมากอย่างต่อเนื่อง และแสดงความภาคภูมิใจในตัวลูกสาวชาวสยาม Thailand Only ที่ได้ไปสร้างชื่อเสียงในงานระดับโลกอย่างอวตารค่ะ มีการแสดงความรักและแรงเชียร์อย่างล้นหลาม รวมถึงความตื่นเต้นต่อภาพยนตร์ภาคใหม่ด้วยค่ะ
การที่น้องโอปอลสุชาตาช่วงศรี Miss World 2025 ได้รับเกียรติให้ไปเดินบนพรมแดง ในงานเปิดตัวภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ระดับโลกอย่าง อวตาร Fire and Ash รอบปฐมทัศน์โลกที่ลอสแอนเจลิสนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะ แต่เป็นผลจากกลยุทธ์และสถานะที่โดดเด่นของเธอในปัจจุบันค่ะ สถานะ Miss World 2025 คือใบเบิกทางที่ทรงพลังที่สุด เหตุผลหลักและสำคัญที่สุดก็คือ น้องโอปอลครองตำแหน่ง Miss World 2025 ซึ่งเป็นหนึ่งในเวทีการประกวดนางงามที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในโลก และเธอเป็นสาวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่สามารถคว้ามงกุฎนี้มาได้ ตำแหน่ง Miss World ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำแหน่งด้านความงามเท่านั้น แต่ยังเป็นตำแหน่งที่มาพร้อมกับการพันธกิจระดับโลก และอิทธิพลต่อสาธารณะ องค์กรผู้จัดงานภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่างอวตาร ที่ผลิตโดยสตูดิโอใหญ่ในฮอลลีวูด มักจะเชิญบุคคลสำคัญที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ จากหลากหลายวงการมาร่วมงาน เพื่อเป็นการยกระดับความสำคัญของงาน การมี Miss World มาร่วมงานเป็นการตอกย้ำว่างานนี้เป็นอีเวนต์ระดับโลกจริง ๆ ฐานแฟนคลับนางงามทั่วโลก โดยเฉพาะแฟน ๆ ที่ภูมิใจในตัวน้องโอปอลจะให้ความสนใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้ตามไปด้วย เป็นการขยายฐานการประชาสัมพันธ์ไปสู่กลุ่มใหม่ ๆ ค่ะ เป็นการนำตัวแทนจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นตลาดภาพยนตร์ที่สำคัญมาก มาร่วมเฉิดฉายในงานของฮอลลีวูดค่ะ น้องโอปอลเป็นสัญลักษณ์ของซอฟต์พาวเวอร์และความสำเร็จของประเทศไทยในเวทีโลกอย่างชัดเจน การที่เธอปรากฏตัวในงานนี้ จึงเป็นโอกาสอันดีในการนำเสนอภาพลักษณ์ที่งดงามและทรงพลังของคนไทย ให้ทั่วโลกได้เห็นค่ะ ผู้จัดงานทราบดีว่าการปรากฏตัวของ Miss World 2025 จะเป็นข่าวใหญ่ในสื่อต่างๆ ทั่วเอเชียและทั่วโลกทันที
การลงทุนเชิญเธอเข้าร่วมงาน จึงเป็นการประชาสัมพันธ์ที่คุ้มค่ามากๆค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาพยนตร์อย่างอวตารที่มีธีมเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ และความสัมพันธ์ระหว่างวัฒนธรรม การมีตัวแทนจากประเทศที่มีวัฒนธรรมที่สวยงามและกำลังก้าวหน้าอย่างประเทศไทยเข้าร่วมงาน จึงเป็นเรื่องที่เข้ากันได้ดีกับภาพลักษณ์ของภาพยนตร์ค่ะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างที่เกี่ยวกับที่น้องโอปอลต่อสื่อต่างประเทศ ต่อการปรากฏตัวของเธอในงานพรมแดงนี้บ้างคะ